คือคำถามคือในขณะที่เราด่าเรามั่นใจไหมว่าเราไม่มีเจตนาที่จะด่าเขา การพูดคำหยาบเนี่ย โดยมากการด่าเนี่ยถ้าด่าแบบเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นเนี่ยมันจะใช้คำหยาบในการด่าถูกต้องป่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายหรือทำร้ายต่อบุคคลนั้นเนี่ยมันไม่บาป ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเรากลับมารู้สึกผิดแสดงว่าในใจเราลึกๆมีเจตนาในการประทุษร้ายเขา มีเจตนาในการทำร้ายเขาอยู่ในหน่อยหนึ่งมันมีอยู่แต่เราไม่รู้แต่พอเวลาเรามานั่งคิด ว่ามาเริ่มรู้สึกผิดแสดงว่าเรามีเจตนาด่าเขาจริงๆดังนั้นถ้าเราไม่ได้มีเจตนาลาแต่มีเจตนาดีจริงๆในการบอกสอนเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรเคลือบแฝงแม้แต่นิดเดียวอันเนี้ยไม่มีทางที่จะกลับมารู้สึกผิดได้เลยแต่ถ้าเรามีเจตนาไม่ดีเจือปนอยู่อันนี้มันจะย่อมมีความรู้สึกผิดแน่นอนเพราะนั้นรู้สึกผิดไม่รู้สึกผิดวัดที่เจตนาเจตนาเป็นตัวชี้กลับแล้วก็รวมทั้งเจตนาต่อการพูดการบอกการสอนการดุด่าว่ากล่าวบุคคลนั้นว่าเรามีเจตนาในการทำร้ายเขาหรือเปล่าถ้ามีเจตนาในการทำร้ายอันนี้ผิดนะ ก็สมควรแล้วที่รู้สึกผิดรู้สึกผิดทำยังไงสำรวมระวังอย่าไปทำแบบนั้นอีกเปลี่ยนตัวเองใหม่แค่นั้นเอง